กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับ แต่ไม่ใช่เกมในเครือของ Chain wax นะครับ จะอยู่ในเครือของทาง Chain BSC Binance Smart Chain พร้อมแล้วไปติดตามกันเลยนะครับ Let's go ตัวเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Ancient Kingdom นะครับเว็บของเขานะครับก็จำง่ายนะครับเป็น acdom.io ตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่จะสามารถรันบน Apple Store ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นดาวน์โหลดเป็นไฟล์ APK ที่อยู่ใน Android นะครับ หรือก็จะผ่านระบบ Windows นะครับ ตอนนี้ Windows เองก็ยังไม่สามารถเปิดให้ดาวน์โหลดได้นะครับ น่าจะอยู่ในช่วงของการ test ระบบอยู่นะครับ เกมยังไม่เปิดให้เล่นเป็นทางการนะเพื่อนๆ ตัวที่ผมให้ความสำคัญแล้วก็สนใจของเขาก็คือจะเป็นระบบของTokenomics นะครับ นั่นก็คือการบริหารเหรียญของตัวเกมของเขานะครับ ตัวนี้เขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ผมโดนใจมากนะครับ หลายๆเกมเนี่ยเขามักจะไม่บอก total supply ให้เรารู้นะครับ ว่าในเกมเขาเนี่ยเขาจะปล่อยเท่าไหร่จะมีน้อยมากนะครับ ที่เขาจะกำหนด max ของ supply ไว้ ตัวนี้กำหนดไว้ชัดเจนนะเพื่อนๆ อยู่ที่ 2,000 ล้านโทเค็นนะครับ ชื่อเหรียญเต็มๆเขาก็คือ Ancient Kingdom นะครับ ตัวย่อก็คือ DOM DOM อยู่ใน chain Binance Smart Chain นะเพื่อนๆน่าสนใจเป็นระบบ Play to Earn ตัวนี้เขาก็จะบอกมานะเพื่อนๆว่าเขาจะจัดสรรเปอร์เซ็นต์ของเหรียญทั้งหมดเนี่ยจำนวน 2,000 ล้านเหรียญเนี่ยไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ในรอบ Seed Round นะครับ ก็คือรอบของการหว่านเมล็ดพืชหรือเปล่าวะผมแปลถูกไหมเนี่ย เอาเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนๆ จะเป็นรอบของการอ่อยเหยื่อนั่นนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นรอบพิเศษสำหรับคนที่บุกเบิก หรือว่าจะมาเสี่ยงกับเขานะครับ แล้วก็จะมีรอบต่อมานะครับ ก็คือจะเป็น private sale นะครับ ในช่วงนี้เขาก็จะปล่อยมาอยู่ 300 ล้านเหรียญ แล้วก็จะมีในรอบของ public sale เนี่ยเขาก็จะปล่อยมาอยู่ประมาณ 16 ล้านเหรียญเพื่อนๆทีนี้ระบบเขาเนี่ยก็จะแบ่งให้เป็น reward ของการ staking นะเพื่อนๆ 500 ล้านเหรียญ เป็น reward ในการเล่นเกมของเรานะครับ ก็อยู่ที่ 620 ล้านเหรียญนะครับ Advisor นะครับ ค่าที่ปรึกษานะครับ เขาก็จะแบ่งไว้ให้อยู่ที่ 60 ล้านเหรียญนะครับ เขาจะล็อกไว้นะครับ 12 เดือน เขาก็จะจ่ายเป็นประจำทุกๆเดือนนะเพื่อนๆนะดูแล้วก็มีอนาคตนะเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ได้เล่น 1 ปีนะ และในส่วนของทีมนะครับ ก็แบ่งมาอยู่ที่ 150 ล้านเหรียญนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จ่ายเป็นเดือนเหมือนกันนะเพื่อนๆ 12 เดือน แล้วก็เขายังแบ่งมาอีก 60 ล้านเหรียญนะเพื่อนๆ เพื่อเอามาเสริมสภาพคล่องของเหรียญของเขานะครับ ตัวนี้ และในด้านการตลาดของเขานะครับ แบ่งมาอยู่ที่ 193 ล้านเหรียญนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นจ่าย 3 เดือนจ่ายครั้งหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกไหมนะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 36 เดือนนะครับ ก็คือจ่ายอยู่ประมาณ 12 ครั้งนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจนะเพื่อนๆ ในการวางแผนของเขาก็คือ Marketing ของเขาเนี่ยยาวถึง 3 ปีเลย ถ้ามันเป็นไปตามนี้นะเพื่อนๆ ยังไงก็ได้ทุนคืนนะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูของทีมของเขานะครับเนี่ย ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบนะเพื่อนๆ เวลาเอารูปตุ๊กตุนตุ๊กตาหรืออะไรมาลงเนี่ย ดูแล้วมันไม่professional เท่าไหร่เลยนะเพื่อนๆ แต่ก็เราก็หลับตาข้างนึงแล้วกัน เพราะเกมมันน่าสนใจนะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็จะบอก roadmap คร่าวๆของเขานะครับเพื่อนๆก็ลองมาอ่านดู ตัวนี้ก็จะเป็น partner ของเขา ทีนี้ผมก็จะมาดูส่วนของบล็อกนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีเอกสารเป็น PDF ให้เพื่อนๆโหลดไปอ่านไปดูได้นะครับ เขาว่าโปรเจกต์เขาเนี่ยทำอะไรเป็นเกมแนวไหนนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญของเขา เนี่ยนะครับเพื่อนๆเขาก็จะแบ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น 3 เหรียญก็คือเป็น 3 ระบบ ตัวคริปโตของเขาเนี่ยจะชื่อ DOM นะครับ ก็จะมีอยู่ 2,000 ล้านโทเค็น Currency ภายในเกมจะชื่อว่า Go 2,000 ล้านโทเค็นนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ King นะครับ ตัวนี้จะ Unlimited นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ภายในเกมเหมือนกันนะครับ เลื่อนมาดูต่อมานะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าเราเนี่ยสามารถ earn มาได้เนี่ยทั้งหมด 4 รูปแบบ 1 ก็คือการ farming นะครับ 2 ก็คือการ staking DOM มีการเอาเหรียญไป staking แล้วได้รับ reward ด้วยนะครับ หรือ staking NFT มี NFT เอาไป staking และได้ reward กลับมาอีกต่างหากเพื่อนๆหรือว่าการ trading นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก material equipment นะครับเขาก็จะมี marketplace ของเขานะครับ ในหน้าเว็บให้เราเอาไว้ trading กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เขาคำนวณมาให้คร่าวๆนะครับ เรื่อง ROI payback ตัวนี้ก็จะมีระบบ VIP นะครับ จะมีทั้งหมดเนี่ย 12 ระดับนะครับ ตั้งแต่ V1 ถึง V12 นะครับ ตัวนี้เขาก็จะประมาณการให้นะครับว่าจะได้รับกลับคืนมาถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายเราเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการกลับคืนมาของทุนเนี่ยประมาณกี่เดือนนะครับ V1 นี้ 6 เดือนนะครับเพื่อนๆแต่ V12 นี่ครึ่งเดือนนะเพื่อนๆ เชื่อหรือเปล่า ต้องลองดูนะครับเพื่อนๆ เพราะเกมยังไม่เปิดเป็นทางการ เลื่อนมาดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆ มานั่งอ่าน ตัวนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะเพื่อนๆ คือกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ย3ระดับก็คือระดับ Standard Medium แล้วก็ Exclusive ระดับ Standard ก็จะสามารถสุ่มได้นะครับ V1 ถึง V4 เนี่ยครับเพื่อนๆ V1 ถึง V4 เนี่ย จะอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ 99%และอีก 1%ก็อาจจะฟุกๆนะเพื่อนๆ อาจจะได้ในระดับ Medium มาด้วยนะเพื่อนๆ ในระดับ Medium ก็เหมือนกันนะครับ 99%ก็จะได้เริ่มต้นก็คือตั้งแต่ V5 แล้วก็สุ่มได้ถึง V8 และอีก 1%นะเพื่อนๆ มันก็อาจจะได้ในระดับของ Exclusive นะครับ ก็คือ V9 ถึง V12 นะเพื่อนๆ ตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือในรอบของ Seed Round เนี่ยเพื่อนๆ ราคาถูกมากๆเลยก็คืออย่าง Standard เนี่ยจะอยู่ที่ 64 เหรียญ ในส่วนของรอบ Private เนี่ยจะอยู่ที่ 90 เหรียญนะเพื่อนๆ ราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณ 50%เลยทีเดียว แล้วก็รอบ Public Round นะครับ สาธารณะทั่วไปก็คือน่าจะเปิดเป็นทางการนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 130 เหรียญเลยนะครับ น่าสนใจนะเพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าล่อเมาหรือเปล่านะเพื่อนๆ แต่มันก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ คล้ายๆ เรามีส่วนร่วมในการเปย์ไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเอาไปพัฒนา อันนี้ก็จะเป็นระดับ Medium นะครับ จากรอบ Seed เนี่ย 224 เหรียญนะครับ ถ้ารอบ Private Round เนี่ย 300 เหรียญ แล้วก็รอบของ Public นะ 450 เหรียญนะครับ ส่วน Exclusive เนี่ย โอ้โห โหดมากนะเพื่อนๆ ก็เริ่มที่ประมาณ 384 เหรียญ แล้วในรอบ Private นะ 500 เหรียญ ถ้ารอบ Public เพื่อนๆนะ ใช้ได้เหมือนกันนะ 750 เหรียญ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาไล่อ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างตรงนี้นะครับในรอบ Seed Round Quotation ตัวเนี้ยเขาก็จะประเมินให้นะครับว่า 64 เหรียญของเราเนี่ยถ้าเราจ่ายการเล่น VIP ไปนะครับ ถ้าได้ VIP 1 มานะครับเขาประเมินว่าเราจะได้กลับคืนมาเนี่ยประมาณ 200 เหรียญนะครับ น่าสนใจนะเพื่อนๆมาดูนะ ว่าจะชอบแบบไหน ตัวนี้เขาบอกด้วยนะครับเพื่อนๆ Standard เนี่ยในรอบ Seed Round เนี่ยเขาจะขายบล็อกทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 12,000 กล่องนะครับ Medium เนี่ย 4,176 กล่อง แล้วก็ Exclusive เนี่ย 1,350 กล่องนะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกด้วยนะเพื่อนๆว่าเขาจะปล่อยมาทั้งหมดกี่กล่องอันนี้ก็จะเป็นการประเมินในรอบของ private sale เพื่อนๆ ในการปล่อยกล่องของเขาเพื่อนๆมาดูได้นะครับ ตรงนี้ Standard ก็จะปล่อยอยู่แค่ 4,000 นะครับ Medium ปล่อย 1,400 Exclusive ปล่อย 305 โอ้ปล่อยน้อยลงแฮะ รอบ Public Sale นะเพื่อนๆ Public Sale นี้เหลือน้อยมากเลยเพื่อนๆ ยังไงกันเนี่ย Standard ปล่อยแค่ 832 นะเพื่อนๆ Medium ปล่อยอยู่ 305 แล้วก็ Exclusive ปล่อยอยู่ 63 กล่องเพื่อนๆ อันนี้เป็นระบบ Tokenomics นะครับ แต่รู้สึกว่าจะแตกต่างจากหน้าเว็บเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาพิจารณากันดูนะครับว่าอย่างไร ตัวนี้ก็จะเป็น Official Game Launcher Roadmap นะครับ ว่าเขาจะเปิดอะไรยังไงวันไหนเพื่อนๆมาอ่านได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไง กลับมาดูในส่วนของ Marketplace นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บตลาดกลางการซื้อขายของเกมของเขานะเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเชื่อมกับตัวบัญชีของ MetaMask นะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องมาเชื่อมต่อตรงนี้ด้วยนะ ก็คือ 1 บัญชี MetaMask เนี่ยจะผูกโยงกันกับตัวละครของเรานะได้เพียง 1 ตัวละครเท่านั้นนะเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเชื่อมต่อ MetaMask เรียบร้อยนะครับ จะผูกบัญชีกับเกมเพื่อนๆให้เข้ามาที่บอลเกมนะครับ ในตัวนี้ของผมได้ทำการผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ผูกก็มันจะมีให้เราใส่เนี่ย user name แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้าเล่นเกมนะครับ แล้วเพื่อนๆจะต้องไป confirm ในเกมด้วยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีบอกนะเพื่อนๆ รอบ Seed Round รอบ private sale รอบ public sale นะเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ในหน้าหลักของเว็บเกมของเขานะครับ เวลาเราเข้ามาตอนแรกเนี่ย เขาจะมี pop-up ขึ้นมาบอกเลยนะครับ รอบ Seed Round ก็คือเริ่มเปิดขายก็คือวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะเพื่อนๆ แล้วรอบ private sale ก็คือวันที่ 11 มีนาคมนะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 9 แล้วนะครับ เพื่อนๆ อีก 2 วันก็จะถึงเวลาปล่อยกล่องของ private sale แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็วันที่ 18 Public Sale เพื่อนๆ มีเวลานะเพื่อนๆ ในการตัดสินใจเพื่อนๆ ลองพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ตัวนี้ private sale seed ดูเพื่อนๆ ราคา seed นะเพื่อนๆ ในกล่อง Exclusive เขา 384 Private 500 Public 750อ๋อ แพงขึ้นหูฉีกเลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้เขาจะมีบอกนะครับว่าแต่ละบัญชีเนี่ยสามารถซื้อได้กี่กล่องนะ อันนี้รอบ Public รอบ Private Sale อ๋อซื้อได้ 2 กล่อง 3 กล่อง ตัวนี้ไม่บอกแฮะเพื่อนๆ ซื้อได้หรือเปล่าเนาะ เปิดขายตั้งแต่วันที่ 28 ลองดูลองดู ผมตั้งใจว่า ตอนแรกผมทำการโอนมาไว้ 300 เหรียญ ผมตั้งใจว่าจะมาซื้อตัวนี้นะเพื่อนๆ ลองเล่นดู 300 เหรียญ ก็เป็นระดับ Medium Box นะครับ ในรอบ Private Sale มาลองซื้อดูซิ เฮ้ย ถ้าซื้อได้รอบ seed นะ ผมประหยัดไปได้ถึง 76 เหรียญเลยเพื่อนๆ มาลองดู Confirm ยังไง ยังไง ซื้อได้ซื้อไม่ได้ หรือไม่ขายแล้ว จะได้ไปรอซื้อวันที่ 11 เฮ้ย เพื่อนๆ ซื้อได้ เฮ้ย เพื่อนๆ ยังทัน ถ้าใครอยากเล่นนะเพื่อนๆ มาซื้อไว้ในรอบ seed ได้นะเพื่อนๆ เฮ้ย ผมได้ VIP 5 มาแล้วนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้หวังว่ามันจะขึ้นไปถึง VIP 9 นะ ขอแค่ได้เล่น VIP ก็พอใจแล้วนะเพื่อนๆ ระดับกลางเริ่มต้นอยู่ที่ 5 นะเพื่อนๆ เฮ้ย น่าสนใจเฮ้ยเพื่อนๆ นะครับ ไปดูในกระเป๋าดิ ไม่ใช่เอาผมไป 300เหรอ มีอยู่ 300 เหรียญ เฮ้ย ประหยัดได้ 76 เหรียญเพื่อนๆ เหลือเวลาอยู่ ใครสนใจนะเพื่อนๆ ก็รีบหาข้อมูลแล้วก็รีบมาฉกฉวยนะเพื่อนๆ ยังไงก็ผมจะลองเข้าไปเล่นแล้วก็ test ดูนะเพื่อนๆ ทำคลิปบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะ เผื่อใครสนใจอยากเล่นเกมนี้ก็เข้ามาจับจองพื้นที่ในการเล่นได้นะ ส่วนตัวเว็บไซต์นะครับของเขาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมขอจัดการไปลองทดสอบเล่นก่อนนะเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ